ดูดวงชาวราศีมังกรชะตาเศรษฐี เศรษฐีเงินล้านอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่ง ช่วงชะตาของท่านขาดจุดประสงค์มีความสับสนในตนเอง เป็นคนที่มีความคิดแรงปรารถนาจินตนาการในหัวมีเมฆหมอก เป็นคนที่ไม่มีสมาธิ มีความไม่แน่ใจ ขาดการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในช่วงชะตาในช่วงหนึ่ง แต่ช่วงชะตาเหล่านั้นได้ผ่านพ้นไปหมดแล้วดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งผู้ฝึกหัดขัดงาน มีความคิดจินตนาการเป็นคนที่มีการศึกษาเป็นนักแกะสลัก เป็นคนที่มีความปราณีตเกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตตกตำแหน่ง เกิดการกระทำในสิ่งที่ไม่คาดฝันมาก่อนนะครับท่านอาจจะกลัวในการหลอกลวงหรือหลอกการกระทำนะครับแต่มันเกิดความไม่คาดฝันแต่เกิดด้วยความเฉลียวฉลาดของท่าน ความซื่อตรงนะครับผมที่จะทำให้ท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ ปัญหาต่างๆเหมือนกับโดนบีบบังคับ การมีแสงสว่างที่รอคอยอยู่ข้างหน้าเพื่อนำทางการหนีจากความตึงเครียด และมีปัญหาต่างๆและการปลดหนี้ความตึงเครียด นะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับทางชีวิตจะดีขึ้น นะครับให้ปรึกษาหาผู้รู้นะครับคอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาประดิษฐ์ประดอยความตกต่ำจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆแล้วจะรวยเป็นอภิมหาเศรษฐี ดวงชะตาของท่านจะเปลี่ยนพลิกผันเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินอย่าไปกลัวกับปัญหาต่างๆที่เข้ามา จงสร้างคุณงามความดีทำในสิ่งที่ท่านคิดว่าใช่ ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสวัสดีครับ